กลับมาติดตามรับชมกันต่อครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมัน อยู่กับชุดเครื่องจักร สายล้อแท็ก ของทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างเขา เดี๋ยวจะมีการใส่โซ่แล้วครับหลังจากที่ประกอบ ชิ้นส่วนต่างๆสเตอร์ร้อน sprocket roller นะครับการ์ด เสร็จสับเรียบร้อย ของฝั่งของโกเบ เอส เค สองร้อย รุ่นแปดคุณปู่ของฟ้าบันดาล เคลียร์พื้นที่ครับ เตรียมตัวจะประกอบโซ่ละ ฝั่งของสองร้อย ซี ก็เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับเปลี่ยนสเตอร์ใหม่ข้างหนึ่งก็เหลือแค่ ประกอบโซ่เหมือนกัน อ่ะทีละคัน คนขับมีสองคนรถสามคัน สองหนึ่งห้า ซี ก็เตรียมตัวลงไปข้างล่าง อ่าไปทำหน้าที่บริการ ดินให้กับรถหกล้อต่อไป แต่ว่าเบื้องต้นก็จะไปเปิดโคลนก่อนนะเพราะงานไม่มีที่ขุด นะครับ เพราะไม่ได้เปิดไว้ก่อน ถ้าเปิดไว้ก่อนทั่วหนองตั้งแต่ เริ่มต้นเนี่ยเราไม่ต้องมาเสียเวลาในการเปิดโคลนทุกๆวันหรอกครับ เนี่ยที่มองเห็นเนี่ย โคลนโอบหน้าดินเอาไว้อยู่ถ้าขุดผสมกันเลยนี่รถหกล้อร้องไห้แน่นอนครับ ติดดำ มาดูฝั่งนี้ นะครับฝั่งป๋าตะวัน ภารกิจใส่โซ่ ช่วงนี้ป๋าตะวันก็จะเป็นรับบทนายช่าง เริ่มจากฝั่งนี้แล้วครับ ฝั่งขวานี่แหละ เอาโซ่เก่ายกไปที่ร้าน แล้วก็ทางร้านเนี่ยเขาก็ ถอดใบแท็ก นะครับใส่โซ่ใหม่ให้ คู่หนึ่งก็ ถ้าจำไม่ผิดนะ คนที่เอามาส่งนี่บอกว่าแปดหมื่นครับ รวมทั้ง มันมีใบแท็กที่มันไม่ครบมันขาดมันหายก็หลายใบ น็อตใหม่หมดเลย นิ่มๆครับ ได้บ่ เจียข้างหนึ่งก่อน เอาใส่ให้ก่อน ใส่ให้ชมก่อน เอาใส่ให้ชมก่อนเนี่ย <laughs> จะค่อยไปเจียน้ำก้น ปูไว้ ฝั่งหนึ่งแล้ว ต่อไปข้างที่สองปั๊บแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอ่ะนั่นอยู่ มีจระบีหรือเปล่า โอ้เต็มบึ๊บ อืมของใครเอ่ย ไป ยกอีกยกอีก ยกอีก ติดติดติด ติดหน่อยเดียว พร้อมหรือยังฝั่งหนุ่มเบียร์เนี่ย เบียร์เบียร์ ดันโซ่ให้หน่อย พลังมันไม่เยอะเหมือน หนุ่มๆเขา คุณปู่ ไม่เหมือนคันนี้ค้ำปุ๊บดึงปรื๊ดเลย ใส่กลางคืนด้วย มาเดี๋ยวรอหนุ่มเบียร์ไปดันโซ่ให้ มันดึงตัวไม่ได้มันไม่ ระวังเด้อ กดลงก่อนเบียร์ กดลงก่อน นานละ อ้าวปัดไป โน่นโน่นเบียร์ เดินไปนู่นเลยมาตรงๆเลยดันตรงๆเลย ง่ายกว่า <laughs>
พอมันประตูมาตามให้มันเข้ามาจักหน่อยก่อน
ไปไป ไปแล้วเบียร์ ไปแล้วดันเลย ไปไป ไปเลย ได้วะ ได้แล้วได้แล้ว เข้าไปในฟันเฟืองแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยกก่อนยกก่อน เอาไหมเอาไหมเบียร์เบียร์เบียร์ดันเข้าสเตอร์หน่อยเบียร์ ดันเข้าสเตอร์หน่อย เอาดันไป ดันไป พอ เอาวางเลย เอาละครับมาแล้วครับ คัดแล้วคัดแล้ว มันเป็นดันรอเลอร์ เอาเอาข้างนี้โลดมันจะค่อยค้ำได้สอง ฮะ ว่า ปลายมันขึ้นมาส้น อันล้อเลอร์ มันกับบ่แห้งคือหมูแล้วเนาะ ลงมาดูแล้วป๋าตะวัน มันไปส้นล้อเลอก่อนมาหัน
ครับ
เนี่ยปลายนี่เออเนี่ยปลายนี้มาชนนี่ก่อนเมื่อกี้ ฮะ บ่ยากแล้วมันแห้งอ่ะ <laughs> ดึงเอาอีก ส้นส้นมันส้น มันส้นนั่นละ ไปขึ้นคันนั้นบ่ อ้าวไปขึ้นคันโน้น เอาว่าดันใส่ อ้าวได้ที่ได้ที่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม <laughs> อยู่คนเดียวก็ทำมันคนเดียวนี่แหละ
เราจะพาไม่ยากคนเดียว
ของเจ้าบันแห้งเนาะ <laughs> นานละ ติดติด ทำผลเลยทำผลเลย มันไปซ่อนโลกแล้วเลย หัวมันนั่น ขับทางพูดไหนทางพูดลอยขึ้นนะยางเลย เสาไฟเด้อ ขึ้นอีก มาละ เอาเลย มามามาเรื่อยๆเรื่อยๆยาวเลยยาวเลยวางลงหน่อยวางลงวางลงแน่ อ้าวพ่อไป ไปไป เลยเลยเลย พ่อ พ้นแล้วครับ จังหวะลงเนินแล้ว โอ้ฝั่งนี้เหลือ roller นะครับนี่เนี่ย ยังไม่ได้ใส่ roller แต่ก็อยู่บนโซ่ไว้ โซ่โซ่มันลงเนินมันต่ำมันก่อมาได้
อ๋อ
ฮะ
ไปถึงพอเรา ยางมา
มันต่ำมันต่ำมันเลยบอกเกาะ มีแต่ดึงจากของแล้ว
ถอยหลังแห
อ่า มันลงเนินเด้ ตกตก
ฝั่งนี้มันบ่มีปัญหาเรากันฝั่งนั้น
เออไปไปครับ นะ ยัง ไปอีกไปอีก พอพอ สำนันละ
รอลูกน้องมาเจียนี่ให้ก่อน
อ่าโอเค ก็ถือว่า
ได้ย่างได้แล้วล่ะ
ด่านแรกผ่านแล้วครับ อ่ะด่านแรกผ่านก็ไปก่อนละ อันนี้ก็รอต่อไป